สวัสดีครับพบกับ เอฟ ซี Mobile อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีกิจกรรมเก่านะครับ แต่ว่านักเตะเข้าใหม่นะครับ แล้วก็จริงๆก็มีในเรื่องของกิจกรรมใหม่ในในกิจกรรมเก่าแหละเอออาจจะฟังงงๆนิดนึงนะ อาจจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารก่อนนะครับนะเราไปดูข่าวสารก่อนนะครับห้าวันต่อจากนี้นะครับ ก็จะมีการให้ของฟรีนะครับเนี่ยหนึ่งก็คือดูเด็กนะครับแปดสิบเอ็ดนะครับสองก็คือนะครับตัวแปดสิบเจ็ดนะครับสุ่มนะครับใครก็ได้นะครับใน โอ วี อาร์ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นกิจกรรมคู่แข่งด้วยนะครับ แล้วก็มีดูเด็กอีกตัวหนึ่งนะครับเออเห็นไหมเริ่มจะแจกฟรีแล้วนี่ครับในส่วนของอ่าดูเด็กนะครับอ่ะก็แสดงว่าเอ่อก็มีการเกลือนแน่นอนนะครับในตัวในการตีบวกนะครับ วันที่สามก็ได้ตัวแปดสิบแปดนะครับ แล้วก็ไม่รู้เพชรด้วยหรือเปล่านะ ประมาณนี้ครับด้านหลังมีเพชรด้วยนะครับ วันที่หนึ่งกับวันที่สามครับ วันที่สี่นะครับ มีตัวน่าสนใจมากๆเลยนั่นก็คือซัมโบต้านะครับ ตัวแปดสิบเก้านะครับเฮ้ยน่าสนใจนะ จริงๆซัมโบต้าแปดสิบเก้าซึ่งจะมาทางฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา มันขึ้นอยู่กับว่าไม่แน่ใจว่าเราจะสุ่มได้หรือเปล่านะ หรือเราเลือกได้นะครับ ถ้าเราเลือกได้คือจะดีมากนะครับ แต่ถ้าเราสุ่มนี่ก็คงจะต้องเป็นตามตามดวงอีกทีนึงนะ แต่ซ้ายหรือขวาดีทั้งคู่นะครับสำหรับซัมโบต้านะ แต่อาจจะไม่ดีสำหรับบางคนที่แบบว่ามีแบ็กซ้ายที่ดีอยู่แล้ว หรือแบ็กขวาที่ดีอยู่แล้ว เราอยากได้ซัมโบต้ามาใช้งานนะครับนะตรงนี้ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะ แล้วก็ได้ดูเด็กอีกตัวหนึ่งนั่นเองครับ พูดง่ายนะแจกเยอะจริงๆนะครับ ในห้าวันนี้แจกดูเด็กไปอยู่ที่สามตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม วันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่สี่ แล้วก็วันสุดท้ายนะครับ นี่แจกหนักแจกจริงนะครับ ฮาแลนด์หรือ อ่าเบลลิงแฮมนะครับ ตัวฟรีที่เราได้ได้กันวันเมื่อสัปดาห์ก่อนๆนะครับนะ ตัวนี้ให้มานะครับเพื่อที่จะตีบวกนะครับ หรือว่าใครที่ไม่ทันในรอบนั้นก็มารับของฟรีในรอบนี้นั่นเองนะครับนะส่วนใครที่มีของเดิมอยู่แล้วก็สามารถตีเป็นเม็ดเขียวได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมีมัสเคลาโนให้อีกตัวหนึ่งนะครับอ่ะตรงนี้อีกห้าวันนะอดใจรอไว้สักนิดนึงนะครับห้าวันนี้ของดีแน่นอนนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันบ้างครับ กิจกรรมที่หายไปก็จะเป็นรูเบเกอร์นะครับหายไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่กิจกรรมคู่แข่งนะครับ กิจกรรมคู่แข่งนี่มีนักเตะเข้ามาใหม่ก็คือคริสเตียโนโรนัลโดอยู่แล้วนะครับเนี่ยครับอัลนาเซอร์กับเอ่อนี่นะครับอาติฮัตประมาณนี้ปะประมาณนี้ปะไม่แน่ใจนะเออเนี่ยนะครับเอาเอาดีเอาประมาณนี้ครับอ่ะเอาเป็นว่ามีนักเตะนะครับมีซูเปอร์กาซิโอนะครับแล้วก็ริยาดดาบี้นะครับซูเปอร์กาซิโอก็จะเป็นประมาณนี้ฮะอ่ะจะเป็นอ่า โบค่ากับอ่าโบค่าจูเนียร์กับริเวอร์เพจเนาะได้ประมาณนี้นะครับอ่ากิจกรรมไม่ยากนะครับในส่วนของซูเปอร์คาซิโอนะครับ นั่นก็คือการทำกิจกรรมไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเนี่ยเล่นไปเรื่อยนะครับค่อยๆปลดนะครับหนึ่ง สอง สามก็จะมีของรางวัลให้นะอย่างอันนี้ก็จะเป็นเงิน หนึ่งแสนนะครับ ส่วนนี้เงินเอ่อเพชรห้าร้อยนะครับเนี่ยฝึกนักเตะหนึ่งครั้งไม่ยากนะ ส่งบอลสำเร็จโอ้โหง่ายมากนะครับแล้วกองหลังอันนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวอ่า quest เดี๋ยวเขาปลดให้เองอีกทีหนึ่งนะครับขอให้เราเล่นนะครับนี่ได้ดูเด็กมาได้หนึ่งตัวนะครับนี่โอ้ อ่าในส่วนของริยาดดาร์บี้นะครับ ด้วยความที่ <laughs> มือลั่นมือลั่นนะครับอ่ะก็ในการแลกเปลี่ยนนักเตะก็คือใช้นักเตะรีวัลอย่างน้อยๆหนึ่งตัวนะครับอ่าตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ อ่า โอเวอร์แปดสิบขึ้นไปนะครับนะคล้ายๆกันคือคือจะบอกว่าอ่าในการแลกเปลี่ยนเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ โอ วี อาร์ กองหน้า โอ วี อาร์ เจ็ดสิบ สามตัวนะครับนักเตะหกสิบถึงหกสิบเก้า เจ็ดตัวนะครับ เงื่อนไข กองหน้ากองกลางแล้วก็กองกองหลังหรือผู้รักษาประตูเงื่อนไขเดียวกันนะครับในส่วนของการแลกเปลี่ยนตรงนี้ครับได้ครบสามตัวนะครับมารับได้นะครับใครคนใดคนหนึ่งนะครับเลือกเอาเลยนะครับชอบใครก็จัดได้เลยนะครับใครขาดตำแหน่งไหนก็จัดได้เลยนะครับในส่วนตัวก็ ดีทั้งคู่ไม่รู้เอาใครดีอ่ะเอาเป็นว่าว่างไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ว่างไว้ก่อนแล้วกันนะครับอ่าแล้วก็กลับมาดูที่ตลาดกันดูซิว่าตลาดนักเตะประมาณไหนนะครับ ในส่วนของโรนัลโดก็แป๊บเดียวนะครับมาแป๊บเดียวก็คือคิวเก้าเก้าเก้าแล้วนั่นเองครับนะใครอยากจะได้ก็ต้องไปต่อคิวนะครับต่อช้าก็ได้ช้านะครับต่อต่อเร็วก็ได้ก่อนนะครับแต่ก็ต้องมีเงินหนึ่งร้อยสี่ล้านนั่นเองครับนักเตะคนต่อมาที่เข้ามาเนาะก็จะมีบัลลักนะครับบัลลักก็ stat ดีอยู่แล้วแน่นอนครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่ คิวเป็นไงบ้าง อ่าคิวไม่ถึงเก้าเก้าเก้านะครับเมื่อกี้นี้ดูละประมาณห้าร้อยกว่าคิวนะครับ อ่า เปดี้เปดี้ก็เข้ามาอ่ะขอดูคิวซิไม่เยอะนะไม่ไม่เยอะนะเปดี้ ดีแคนไลท์เฮ้ย ไม่เยอะเหมือนกันครับดีแคนไลท์โอ้ โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่เลยนะ มีความน่าสนใจมาก เออ อือฮึ แล้วก็รู้สึกว่าอ่ะเปาโลดิบาร่านะครับอ่ะโอ้จะไม่มีโอ้โหอันนี้ฟ้าเร็วเกินนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบสาม ฟ้าเร็วแล้ว ลูกากูเฮ้ยดูขอขอดูลูกากูนิดนึงนะ เผื่อมี skill move สี่ดาวอ่ายังสามดาวอยู่นะครับ ยังสามดาวอยู่แต่ก็มีความนิยม เยอะเหมือนอ้าวไม่เยอะแล้ว <laughs> คิวทำไมว่างจัง อาซาวิซาวิ ไม่ว่าเออไม่ไม่ถึงเก้าเก้านะครับอ่ะแต่ก็ยังมีคนรับเรื่อยๆนะครับ มีโควิดซาวิดนะครับ น่าจะประมาณนี้นะฮะ น่าจะประมาณนี้ ในส่วนของโดอ้วนนี้โทษทีในส่วนของ ซี อาร์ เจ็ด นี้ก็ไม่มีการกระทบกระเทือนเท่าไหร่นะครับ คิวยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่ะโดนี้ยังขายดีเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเปิด อ่าแพ็คในท้ายคลิปกันอีกทีนึงนะอ่ะก็มาสำรวจตลาดประมาณนี้นะครับอ่ะ สำรวจตลาดประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูร้านค้ากันหน่อยนะ ร้านค้ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง Black Friday ยังอยู่นะครับ Black Friday ยังอยู่นะครับ ข้อดีของ Black Friday คือถ้าเราเปิดตรงนี้ไปเรื่อยๆนะ เราได้ดูเด็กนะครับ ไป เราได้ดูเด็ก โทษทีครับ เราได้มัสเคลาโนมาใช้แน่นอนนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้ามีเพชรเนี่ยต้องหวั่นอ่าต้องอ่า ชั่งใจหน่อยนะ ว่าจะเอาไปทางไหนนะครับ ระหว่าง มาที่ตรงนี้นะครับ เปิดอาจจะได้เกลือนะ บอกนิดนึงว่าพวกนี้ได้เกลือ ได้เกลือค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะได้มากกว่าเกลือคือมัสเคลาโนเนี่ยคือที่เขาการันตีให้ เพราะว่าไอ้คู่แข่งเนี่ยจะการันตีมัสเคลาโนให้เนี่ยต้องมาเปิดตรงนี้นะครับ ถ้าคนที่มีเพชรเนี่ยต้องใช้ หกหมื่น เพชรถึงจะได้ฟรีมัสเคลาโนนะ แต่ถ้ามี เอฟ ซี Point อยู่ที่ หมื่น เนี่ยก็จะได้ตรงนี้ฟรีมากกว่านะครับ ดังนั้นถ้าสายฟรีที่มีเพชรน้อยนะครับ มันก็คงจะต้องมาเปิดตรงนี้แหละนะครับเนาะซึ่ง ไอ ดี นี้จริงๆอยากจะเปิด ในส่วนของ <laughs> Black Friday มากกว่านะ อยากจะได้ดูมัสเคลาโนเอามาตีบวก มากกว่านะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับเพื่อน้องๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดแพ็คตรงนี้นะครับสิบแพ็คนะครับ ดูซิว่าจะได้ของดีไหมโรนัลโดจะออกมาไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับ แพ็คแรกนะครับ อ่าฮะ ไหนดูซิมีการันตีอยู่ใช่ไหม มีการันตีไหมไม่มี <laughs> อาจจะว่ามีโดอยู่ในนี้แหละนะครับ อยู่ในนี้แหละบาลักก็อยู่นี้นะครับ มาใครสักคนอาจจะต้องมาแล้วล่ะนะครับ อาจจะต้องมาเพื่อ อี พี นี้แล้วล่ะนะครับสองแสง สองแสงเหมือนเดิม สองแสงเหมือนเดิมโอเค อือหือเอ้ยโอ้เฮ้ยเงินล้านห้าก็โอเคนะ แต่อยากได้นักเตะมากกว่าอยากได้โดมากกว่าครับผม อืม อ่าโอเคอ่ะแพ็คแรกต่อไป อืมเนมาก็ดีนะ เนมาก็ได้นะโดก็ดีใครก็ดีขอให้ได้ราคาหมดนะครับ ดีหมด มาครับแพ็คที่สอง มาเลย อือหือไม่วอล์กเลย ไม่วอล์กเลยครับไม่ใครมาเนี่ยมูวาลัสอะไรสักอย่างนะ อ่าโอเคโอเคไอ้น้อยได้ ได้ โทเค็นคู่แข่งนะสีแดงอะ เปิดสีแพ็คก็ ยี่สิบแล้วล่ะวะเอออ่ะใกล้ได้แล้วล่ะมาดีนี่ มาครับมาหน่อย บล็อกหน่อยวางหน่อยวางหน่อย อือหือ รู้ว่าเค็มแต่เต็มใจไหมก็ไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นะเฮ้ยอืออ่าโอเคโอเค มาแพ็คที่สี่ครับ แพ็คที่สี่ ไป เฮ้ยต้องมาแล้วล่ะมาเถอะจริง มาได้แล้ว โดมาได้แล้วโอ้โห ไปต่อยังไงดีเนี่ย โอ้ครึ่งทางแล้วนะ ครึ่งทางแล้วนะ อี เอ แจกกันหน่อยสิแจกเพื่อเป็น ของขวัญปลอบใจหน่อย นะได้ไหม อือหือ อุตส่าห์พยักหน้ารอแล้วนะ <laughs> โอ้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยการพนักพยักพยักหน้าของเรา เอาไว้ มาครับหนึ่งแสงครับ สองแสงมาต้องมาแล้วล่ะ เอ้ยโอ้ ออกยากจังวะ โอ้อะไรวะเนี่ย อือหือ โอ้ตายละตายแล้ว ไม่ออกเลย กดแบบนี้ออกยากนะต้องกดเป็นแบบสิบแพ็คนะมันจะแบบแรนดอมสุ่ม มันน่าจะมีโอกาสออกยากกว่านี้นะครับ กดทีละหนึ่งนี้มัน มันเหมือนล็อกผล <laughs> มันต้องกดทีละสิบป่ะโอ้ไม่วอล์กเลยว่ะทุกคน โอ้ อะไรก็ไม่รู้ โอ้โหเพชรแดงเรา เก็บสะสมมาไว้นี่ก็หมดในวันนี้เลย ไปมัสเคลาโนสักดีแล้ว มาอะไรแพ็คมาตรฐานนี้ มันไม่มาตรฐานหรอก เกลือทั้งนั้น โอ้โห โอ้ กดไปช้ำใจไป อ่ะผมจะต้องใช้ เอฟ ซี Point แล้วนะครับอ่ะ สองครั้งที่เหลือนะครับ ไปครับ หนึ่ง และ สองนี้เหรอ โอ้โห อะไรเนี่ยแปดสิบสี่คือสูงสุดแล้วนะครับแปดสิบสี่คือสูงสุดแล้วนะครับผม แล้วนักเตะก็ราคา ต่ำเตี้ยเลี่ยดินเกินนะ อ่ะสุดท้าย เดี๋ยวไปลุ้นการันตีกันอีกทีหนึ่งนะ เฮ้ยโดออกมาเถอะแพ็คที่สิบนะครับ จริงๆโดออกสองคนสองครั้งก็ไม่เป็นไรนะ เพื่อของขวัญปลอบใจสักทีหนึ่งได้ไหม วอล์กเถอะพี่ พี่โอ้โห
สวัสดีครับ
ได้เงินล้านห้าสองที อ่ะสามล้าน เออฮะ โอ้โห อ่ะโอเค โดอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะครับทุกคนครับนะเขาอาจจะแบบขี้อายนะครับโดเป็นคนแบบเฮ้ยขี้อายว่ะมาอยู่แพ็คสุดท้ายดีกว่านะครับ อ่ะพูดง่ายนะ อย่าตรงปกเกินนะครับแปดสิบห้าอย่าตรงปกนะครับขอเก้าสิบห้าให้มันตรงปกด้านหลังดีกว่านะอย่าตรงปกด้านหน้าเลยนะครับ มาครับโมซาร่าโด บัลลักอ่ะใครมาก็ได้โมดิตก็ได้อ่ะมาสิใครสักคน ใครสักคน ที่เป็นทุกอย่าง อืม อย่าตรงปกได้ไหม อย่าตรงปกโอ้ยอาร์เจนตินาใครวะ จี เอ็ม เฮ้ยใครวะโอ้โห เริ่มไม่ใช่แล้ว โอ้
สวัสดีครับ
โห ได้เท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยรีบขายเลย อ้าวโอเคโอเคโอเคสามล้านก็ยังดีวะสรุป เปิดแพ็คนี้นะครับได้ประมาณสัก เงินสามล้านตัวนี้สามล้านรวมอะไรนู่นนี่นั่นก็ประมาณ เจ็ดแปด ล้านนะใน หนึ่งพัน สอง ใน หนึ่งหมื่น เพชรบวกกับ เอฟ ซี พอยต์อีกสี่ร้อยนะครับประมาณสักสิบล้านนะครับอ่ะ ถามว่าเกลือไหมก็ถามใจตัวเองดูนะครับว่าเกลือไหมนะมันแล้วแต่ดวงนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคนครับอ่ะเจอกันใหม่อีพีนะครับสวัสดีครับ